เออ
ยังไงต่อ
เป็นอย่างนุ่น
มา
หนาว
ไหนพี่ปาล์ม
หนาว
หนาวแห้ง
เปิดนี่
เอาพี่ปามาเป็นมือกล้อง
ไอ้นี่ก็คือที่นอน
หนาวแห้งเลย
ที่นอน ที่นอนเรานะครับก็คือ
มีผู้บ่าวไหบอคนหนึ่ง
ฮะ
มีผู้บ่าวไหบอเชียวมากอด
มีผู้บ่าว เดี๋ยว
มีผู้บ่าวสุรินทร์ให้สักหนึ่งคนไหมคะ
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวไปเอาที
เอาที่ไหน
่ หน้าห้านหมอลำดีกว่าใช่นี่เราก็กางเต็นท์กางเต็นท์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วเธอก็จะไปดูหมอลำใช่ไหม
ใช่
คืนนี้ เนี่ย
หน้าหารหมอลำหน้าหารหมอลำ
หน้าห้านเลย ไปหน้าห้านอันนี้เราก็กางเต็นท์มาเรียบร้อยแล้วก็คือแบบยังไงอะ
หน้าหารหมอลำ
ตอนนี้ขาดแต่ผู้บ่าว
ขาดแต่ผู้บ่าว
แมน
ใช่เพราะว่าเธอเซ
ใช่
สามจุกสิบบาทได้ไหมหน้าห้านหมอลำเนี่ย
แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าขากลับมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังไงนะเนี่ย เต็นท์เราก็เหมือนกันด้วยอันนี้เต็นท์ของ ของเธอใช่ไหม
ใช่
อ่า
เออกับอ่าน้องนุ่นอันนี้เต็นท์ของฉัน
อืม
ทางนี้นะครับ
ใช่ เจ้ากับของภรรยาเจ้า
ใช่ นะครับก็ เดี๋ยวเรา หมอลำตอนนี้เขาเริ่มแล้ว
แมนเขาเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไป อ่า
สม
ไปเต้นหน้าห้านกันเนาะ
เต้นอาหาร
อืม
ไปหาผู้บ่าวด้วยหนึ่งคน
แล้วก็ ไปหน้าห้านแล้วก็เราก็
อ่า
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 กลับมานอน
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 พักผ่อนกินอิ่มชมวิว
พักผ่อนแล้วก็ตอนเช้าก็
แล้วก็ตอนเช้าก็
ไม่รู้ว่าจะยังไงตื่นทำคลิปกันต่ออะไรประมาณนี้นะครับ
ตื่น อ่า แม่น อะไรประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเรารอติดตามชมตอนต่อไปว่าขากลับมาว่าจะเมาหรือเปล่าหรืออะไรจะยังไง
ต้องมีเบียร์ต้องมีเบียร์
เออ
โอ้ยไม่รอดนะ
โอเค
ไม่มาไม่กลับบ้าน
คะ
ไม่เมาไม่กลับบ้านด้วย
คุณน้าเอ ถ้าก็มานอนนี่ เอ้า ผัวฉันไม่ใส่
เอาจักแล้วฉันก็ฉันก็นอนนี่แล้วจะแล้วไปใส่ฉันน่ะ
เอา สรุปที่ฉันกอดเธอเมื่อคืนฉันฉันกอดเธอแม่นบอก
โอ้ยสงสัยเขานอนน้ำกันบ่มขึ้นนี่
เอา อุ้ยแล้วน้องฉันไม่ใส่
ไปเบิ้งไปเบิ้งดู
อีหยังวะอุ้ยฉัน น้องฉันไม่ใส่น่ะ
เอา เอา ผัวฉันหายไปใส่ล่ะ
มาออกมา
โอ้ย
โอ้ยตื่นสายกันจะสี่เลยเว้ยมัว
โอ้ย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 เบิ้งแดดตะเว้นแหม
มาเบิ่งเต้นในผู้ใดนอน
เอาเบิ้งเต้นนั่นเด้เบิ้งดู
เฮ้ยไผนอนนี่นี่ตื่นย่างตื่นสายแท้กินบ้านกินเมือง เฮ้ยบักแล้ว มึงมานอนอย่างกระต้องกู
โอ้ย
เอ้า อีนั่นนี่คือไปนอนน้ำเขา
แดดแล้วแดดแล้ว
ฮะคือไปนอนน้ำเขาเลยนุ่น
เอี่ยง
นี่เมียมึงนอนกับกูมึงมานอนอย่างกับน้องกู
อย่าง ใครมาเนี่ย
เอา
เอา เอ
นุ่น
มึงหยังเธอเดี๋ยวเฮ้ย จะมานอนนี่
เทือเดียว
เอา
เมาแม่มาขึ้นแม่
เสื้อเดียวหนึ่ง
เอาเอ็งอยู่ข้างบนเหรอเมื่อคืน
ข้างล่างหนูนอนล่างในเต็นท์เนี่ย
ยังวะ เฮ้ย เอาแล้ว
เดี๋ยว จะมานอนกับค่อยได้ไงเนี่ย
กลับมาจากดูหมอลำเมื่อคืน
อ้าว
เต็นท์นั้นเอ้า
เต็นท์เจ้าเต็นท์อันนี้เต็นท์ค่อย เต็นท์ค่อย
ใครผิดวะ
เต็นท์ค่อย เต็นท์ค่อยได้นี่
โอ้สวยเลยไหม
สวยแล้ว เอาเคลียร์
ตอบ ตอบก่อน
บักแหล่ มึงเฮ็ดหยังนี่สู้เฮ็ดหยังกัน
เอาคือไปนอนน้ำเขา เอ
ไม่รู้แล้วเมาเนอะ
อ
เอ้ย ไม่มีอะไรเลย
เอื้อยจังใด
ไม่มีอะไรเลยเสือเดียวเองอุ้ย
มีเอื้อยเออยู่นี่ นี่ผัวเขาจ้ะน่ะ
เฮ้ย อันนี้ก็อะไรนี่
โอ้ใครจะไปรู้ล่ะเมาเนอะ
เอา
อืม
เนาะเมาเนาะเสือเดียวเอง
สู้เฮ็ดบ่ถือจ้ะนี่
อย่าง
ไม่รู้ ไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไรซีรีส์มึงเรียกซีรีส์ไหม
ไม่ทำอะไรเลยโอ้ยปวดขา
เออ แล้วทำไมโอ้นี่
โอ้ยปวดขาน้อยหนึ่ง
ฮะ ไม่ไม่พออีกวะ
เคลียร์กันเอาเองเลย
ฮะ
คอยปวดขาไหม
โอ้ก็ไม่รู้เนาะก็เมาเนาะเมื่อคืนเนาะ
คอย ปวดขาเอื่อย
เออ
บักแหล่แหล่
ไป
เฮ้ย
อีหลี
แล้วจะทำยังไงทีนี้แล้วทำไง
อย่างวะ
ฮะ แล้วยังไง
อย่างคอยปวดขาคอยนี้ก่อนเด้อ
ยังไง
เอาแล้วจะยังไงต่อทีนี้น่ะ
ก็เขาไม่รู
เออ้ไม่รู้แล้วยังไงน่ะ
เอ้าก็บอกว่าเมาบอกว่าเมา
เออ
เออ แค่ทีเดียวเอง ยังวะ